มาแล้วว้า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 ว เฮ้อ ชอบไหม
ครับ
ทีนี้ดอนกับพี่ตั้ม แล้วพรุ่งนี้ไปไปเที่ยวไหน ดูรถไฟ
รถไฟ
ถอดมงถอดหมวกออก เป๋าเป๋าวางไปเก็บวางไว้ดูไป โน่นวางไว้หาวางบนโต๊ะวางบนโต๊ะมา เออ พรุ่งนี้ได้ได้ไปเที่ยวไปเที่ยวรางรถไฟเอ่ออะไรนะรถไฟแล้วที่ที่เขาเรียกอะไร หันมาคุยพี่ตั้มหน่อย
รางรถไฟ
รถไฟอะไร
รถไฟ
อันนี้ที่จังหวัดอะไร
จังหวัดกาญจนบุรี
มันมีมันมีรถไฟอะไรที่เขาไปถ่ายกันเนี่ย ฮะ
รถไฟสอง
หืม
รถไฟสองราง
มั่วดิมปะโถ รถ อะไรที่ไปถ่ายกันสะพานแม่น้ำอะไร
รถ รถไฟสายขาว
เหรอสะพานแม่น้ำอะไรนะ
สะพานข้ามแม่น้ำแคว
อ๋อ เราเคยมาไหมเนี่ย
เคยไม่เคยไม่เคยครับ
เอาดีๆ
เคยครับ
เอาเอาเอา เดี๋ยวโทรหาแม่ก่อนแม่ได้เป็นเป็นห่วงนอนได้ไหมสองคนเรา
ได้ครับ
ไม่กลัวผีนะ
ไม่กลัวครับ
แต่ตอนเข้ามาล่ะตอนเข้ามาเป็นไง
กลัว
กลัว มันน่ากลัวนะ ไม่ต้องกลัวอยู่กับพี่ตั้มพี่ตั้มไม่กลัวผีหรอกโอเคนะ แล้วเสื้อผ้ากระเป๋าอยู่ไหน
อยู่นี่
เสื้อเสื้อผ้าเดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปเอาวันเดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าเอาอะไรจะกินอะไรเดี๋ยวพี่ตั้มสั่งก่อน
อ๋ออยู่อยู่อยู่
เอาอะไร
เอาข้าวก็ได้ครับ
ข้าวอะไร
ผัดพริกสดไก่
ผัดพริกสดไก่เออเดี๋ยวกินข้าวอาบน้ำแล้วเดี๋ยวนั่งไลฟ์กันดีกว่านะ
ครับ
อ้าวสวัสดี FC ก่อนนะมาไบร์ทมาถึงที่แล้วถึงกาญจนบุรีแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวสักพักนั่งคุยกันนะ
ครับ
โอเค let's go.